แบงค์ โคจรมาพบกับทีม ป๋าโดมครับนิกเนม ครูเบลเข้าคู่
เจฝั่งฝั่งนั้นเป็นเจกับกล้อง เจผมไม่ทราบเหมือนกัน
เจ้าเกกับครูเบลครับ ในชื่อ นิกเนมของป๋าโดม มีไมโครโฟนอยู่นะครับอาจารย์
ก็สวัสดีนะครับเป็น ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับนี่คือการพบกันระหว่างนะครับ
นะครับโคจรมา
ทีมป๋าโดมกับทีมโชคดีแม่แบบนะครับโชคดีแม่แบบนะครับ
เป็นตะกร้อที่ถูกคู่อาจจะไม่ถูกเวลาครับคู่นี้
นำทีมโดยพีเตอร์แล้วก็เจ้าแบงค์สุรินทร์นะครับฝั่งนั้นเป็นครูก้องกับเจ้าเจนะครับ
รอรุ่นโอเพ่นครับแปรร่างข้ามปี
เอาแล้วนะครับเริ่มแล้วศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์
เจ้าเต้ย แอลเอแล้วก็เจ้าแบงค์สุรินทร์
ศูนย์ศูนย์นะครับลูกนี้ก้องบุรีรัมย์เรียบร้อยนะครับแม่
หนักถึงหนักมาก
อยู่สนามนั้นนี่เก็บกดมากนะครับครูก้องบอกงั้นนะครับ
ผู ก้องบุรีรัมย์
มาสนามนี้ก็ใส่เต็มข้อเลยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับ
หมายเลขเจ็ดครับหน้าขวาตัวหน้าซ้ายตัวทำ สตาร์ทเปิดสกอร์แต้มแรก
หนึ่งต่อศูนย์ครับ โอ้โหตัดเข้ามาช่องกลางหนึ่งเอาจะแบงค์เปิดพีเตอร์ยกอย่างนี้
จบคู่นี้จะจับสลากนะครับสำหรับรุ่นโอเพ่นโอ้โห
เจ้าแบงค์สุรินทร์เรียบร้อยนะครับโอ้โหเตะสูงมากนะครับ
แบงค์สุรินทร์ คู่หูสายเดิมพันนี่จะเป็นต้อมแบงค์นะครับแต่วันนี้ เป็นเต้ยแบงค์
เต้ยแบงค์ต้อมไม่ได้มา
วันนี้ป๋านกบุรีรัมย์ก็ติดรายการ ติดงาน
มาชมกันครับโอ้โหเจ้าเจเปิดหนึ่งยกเข้ามาให้ก้องบุรีรัมย์ลูกนี้เรียบร้อยครับ
ไปขึ้นบ้านใหม่ภรรยาน้อย
แม่ มาชมกันต่อครับ
ต่อคู่นี้นะครับเป็นรุ่นอาวุโสนะครับทีมช่างสารพบโชคดีไม้แบบนะครับ
โอ้โหลูกออกนะครับ
เป็นนัดตกค้างนะครับ ส่วนสนามสองก็เป็นคู่นอกติดเหลี่ยมติดราคานอกรายการนะครับ เจ้าฟุกนี่ สายดุย ฟุกบัญชันศูนย์สามฟุกน้อยบัญชันศูนย์สาม
แต้มไม่ได้ยินเลยนะครับ มาชมกันต่อครับ ก้องบุรีรัมย์เล่นเองลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห
โอ้โห
ยกไว้ตรงหัวนะครับ
โหดไม่ปาณีใครครับ
เตะโคตรแรงนะครับก้องบุรีรัมย์นะครับ เตะดีมากนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพจไปด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดนะครับการแจ้งเตือนนะครับ
อยู่ที่จังหวะครับคู่นี้อยู่ที่จังหวะ หมายเลขหก
เลขหกอ่ะชื่อเจครับ
เจ้าเกแล้วก็เจ้า
อือหือเรียบร้อยนะครับ
แล้วก็ครูเบล
เจ้าแบงค์สุรินทร์นะครับ สนามนี้เอ้า สีไปไหนปะ ครับ จากสีแดงๆขึ้นเป็นสีนี่แล้ว
ต้นเกมครับคู่ขี้สูสีครับยังดูไม่
อ๋อ
เตย แอล เอ
ไม่ค่อยได้ยินนะครับเดี๋ยวจะขานแต้มฟังนะเดี๋ยวตั้งใจฟังกรรมการขานแต้มครับ มาดูก้องบุรีรัมย์เตะหายนะครับแบบนี้นะครับโอ้โห
แล้วก็ ชัดเจน
เตะดีมากนะครับ ภาพเสียงชัดเจนดีหรือไม่นะครับคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ
เพื่ออรรถรสนะครับสำหรับสนามติดเหลี่ยมนอกรายการนะครับ
สี่ต่อสามนะครับฝั่งป๋าโดมนำนะครับ
มีน้อยก็ประกบน้อยมีน้อยมากก็ประ
เสิร์ฟโดยครูก้องนะครับก้องบุรีรัมย์เสิร์ฟตาจอดมาเอาหนึ่งพีเตอร์ยกอย่างนี้
กบสองฝั่งครับเพื่อไม่
แบงค์สุรินทร์ไม่พลาดนะครับ
สร้างความมั่นใจให้กับคู่
แบบนี้เป็นสี่เท่ากันครับ
คู่ต่อสู้คู่แข่งขันของเรานะครับ
หมอปลาตกรอบยังครับทีมหมอปลานะครับ
อันแพ้แล้วไม่อยากแก้อีกก็ได้นะ
ในรุ่นสี่สิบอัพนะครับก็น่าจะได้เข้าชิงนะครับ
มันจะได้ไม่ต้องเคลียร์ยาก
หมอปลาไปรอชิงแล้วนะครับ
ไม่ต้องจกยากนะครับ
หมอปลารอชิงชนะเลิศแล้วนะครับ
ไม่ใช่ ชนะก่อนแพ้ก่อนจ่ายทีหลังไม่เอานะครับเอา
แต่ว่าหมอปลามายืนคู่กับผมนะครับได้เตะเซตเดียวนะครับ เซตต่อไปนะครับ
วิ่งไวครับ
ติดแข่งอยู่นะครับ ผมก็เลยให้เขาบายไปเลยนะครับ
กบน้อยมีมากกบมากนะครับ
มาดูกันครับ
มันจะมาตรฐาน
สี่เท่ากันครับ
ไม่มีการ
พี่เต้ยเสิร์ฟตัดไปหนึ่งเอาจะเจ
หักเปอร์เซ็นต์นะครับ
ยกซ้ายด้วย
สนามนี้เล่นฮอดแข่งกับบอ
เรียบร้อยนะครับแม่
เสีย เปอร์เซ็นต์ เพราะเราสร้างสนามเพื่อส่งเสริมการกีฬานะครับ
นี่เล่นได้ไม่ขัด นะครับเมื่อเช้านี้เล่นแบบขัดขัดนะครับ ว่าเล่นมอนเลยเดี๋ยวนี้นักกีฬาเล่นเต็มที่แล้ว
ชัดเจนครับอุณหภูมิความแม่นในทุกรางสนามนี่ จันวรพงศ์ปทุมเมฆป๋ากล้วยเก๋ง
<coughs> มาดูกันครับ ห้าต่อสี่ครับ มาดูกล้องบุรีรัมย์เสิร์ฟนะครับโอ้โหเสิร์ฟมาหนึ่ง
ลูกมันเร็วลูกมันไวดูไม่ทันรีบเปิดเพจ
ยกอย่างนี้ เจ้าแบงค์สุรินทร์เรียบร้อยครับ
อ่าเปิดเพจตะก้อ แอดมินเกมครับตะก้อ เบบีตะก้อบ้านบ้านแอดมินเกม
แอดมินเจมส์นักตะกร้อเบบีนะครับก็ฝากเข้าไปกดติดตามก็ด้วยนะครับ
ตะก้อเบบีนะครับถ่ายทอดสดแล้วก็ไลฟ์สดให้ท่านได้ชม ตะก้อดีๆ
ห้าเท่ากันครับ มาดู เต้ยละเอียดเสิร์ฟไปเอายังไงหนึ่งจะเจยกขึ้นอย่างนี้โอ้โหเรียบร้อยครับแบบนี้นะครับ
โอ้โห
โอ้เตะดีนะครับกล้องบุรีรัมย์นะ
จัด
ครูกล้องนะครับบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็ชัดเด็ดนะครับ
อารมณ์ติดเหลี่ยมฝากเล่นให้ด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี่ ไม่น่าเสียเหมือนกัน
อีกสนามหนึ่งนะครับก็เป็นชิงเงินรางวัลนะครับ
ต่อสิบหนึ่งราคาสิบหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งสิบหนึ่งนะครับเมื่อลูกเมื่อจังหวะลูกสุดท้ายเมื่อสักครู่นี่ ไม่อยากจะเชื่อนะครับ
หกต่อห้าครับ โอ้โหเสิร์ฟมาหนึ่งพี่เต้ยยกขึ้นอย่างนี้
ใส่พานมาครับ
แบงค์สุรินทร์โอ้โห
แบงค์สุรินทร์นะครับ ตัวทำ
แหมเสิร์ฟดีมากครับ เอฟ ซี พี่เต้ยครับขอบคุณนะครับ
หมายเลข ไม่โชว์นะครับสีเหลือง
เจ้าคนนะครับวันนี้ไม่ได้มานะครับ น่าจะเป็นพ่อลูกอ่อนนะครับก็ยินดีด้วยนะครับนะครับ
ก็ ยังเท่ากันครับต้นเกมครับ
อัครเดช ศรีคำผายนะครับ
ออกสตาร์ทมาด้วยกัน
วันนี้ไม่เห็นมาอยู่ในรายการเลยวันนี้
ง่วงามคูละสีเหลืองน้ำกันโอ้ย
โอ้โห ก้อง บุรีรัมย์เตะโหดมากนะครับลูกนี้นะครับ
อูเบลไม่พลาด
ยินดีกับเจ้าคนนะครับ
เอาก้อง บุรีรัมย์ ลง
เป็นคุณพ่อมือใหม่แล้วนะครับ
ก้อง บุรีรัมย์ครับลูกพี่มันมามาเนี่ยมัน ไม่เห็นป่าดงนี่
ขอบคุณครับนะครับสู้ๆนะครับคุณพ่อมือใหม่นะครับโอ้โหตัดมาทางขวานะครับไม่ข้ามนะครับต้องบุรีรัมย์ เตะอีกไม่กี่ทีมนะครับก็จะเข้ารอบชิงแล้วนะครับ
ติดเหลี่ยมนะครับเด้อมีหน่อยไม่หลายถึงราคา
เจ็ดเท่ากันครับมาดูพี่เตยจะเสิร์ฟยังไงนะครับ
ไม่เอาเปรียบเพื่อนนะครับเพราะว่ากีฬา
ไม่ข้ามนะครับ
สร้างความมาตรฐานการออกกำลังกาย
กับวัดหัวเน็ตนะครับไม่ข้ามนะครับ
สร้างสปิริตแล้วก็จิตใจนะครับ
ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ
สมรภูมิ
คุณอัครเดชศรีคำพายนะครับคนร้อยเอ็ดนะครับ
สุภาพบุรุษ นะครับ เหลี่ยมแลกเปลี่ยนเหลี่ยม
นักตะกร้อเหมือนกันนะครับ
ติดราคาขอเหลี่ยมขอราคา
ทีมงานปาดมโอ้โหแยงมาทางขวานะครับออกนะครับ เสิร์ฟดีนะครับความคิดดีนะครับแต่ว่ามันออกไปนิดนึงนะครับ
วันนี้ขอบคุณป๋าต๊อกแล้วก็ทีมงาน แอลเอนะครับ ป๋าต๊อกแอลเอ
เจ้าแบงค์แบงค์ขอเสิร์ฟเองบ้างนะครับแบงค์
แถวโซน
แต่เท่ากันครับมาดูเจ้าแบงค์สุรินทร์เสิร์ฟบ้างโอ้โหเสิร์ฟแต่เข้าช่องกลางไป ยกขึ้นอย่างนี้เจ้าเจยกสวยมากนะครับโอ้โห
หูกล้องครับโอ้โห
ก้อง บุรีรัมย์นี่โดดสามเมตรได้นะครับความโดดโดดขึ้นสูงมากนะครับกระโดดนะครับ
มันถ้างั้นคือเงินไหลแต่ว่าเตะว่าเศร้าจะเทียเดี๋ยวพุกนี่นะนี่ นะ เพราะมันเสียหลายละตีเพราะพ่อ แต่พ่อสองหมื่นหรอบอกเตะขัดเตะเนี่ยแต่พุกเข้า
ใช่นะครับขอบคุณครับนะครับขอบคุณครับนะครับขอบคุณมากครับมาดูพี่เตยยกขึ้นอย่างนี้
เอาเตยครับยกลูกนี้ใส่พานแล้วก็
โอ้โหเรียบร้อยนะครับ ยกเหมือนจับวางเลยนะครับพี่เตยพี่เตยเนี่ยเป็นนักตะกร้อคนหนึ่งครับที่ยกตะกร้อไม่หมุนนะครับ
ติดเหลี่ยมด้วยนะครับ แลกเปลี่ยนได้เหลี่ยมซ้อม
ยกตะกร้อแทบจะไม่หมุนเลยนะครับ
น่าจะเป็นพฤศจิกายนนะครับเพราะว่ารายการ เราจะแจ้งให้ทราบอีกทีครับ
มาชมกันต่อครับ
เก้าเท่า
เก้าเท่ากันครับโอ้โหตัดสายมาหนึ่ง ยกขึ้นอย่างนี้ก้อง บุรีรัมย์ไอโอ้โห
กล้องโอ้
ยกย้อนหลังมานิดนึงนะครับก้อง บุรีรัมย์นี่เตะลำบากนิดนึงนะครับลูกกี้นี้
หัวน้ำหูทั้ง
สกอร์ครับ สิบต่อเก้าครับ เดินเลยครับไม่เป็นไรครับโอ้โหยกอย่างนี้ แบงค์สุรินทร์โอ้โหเรียบร้อยครับ ขายาวๆนี่เตะฝักเอาฟังเอานะ
โอ้โห จบคู่นี้จะมีการจับสลากรุ่นโอเพ่นนะครับ จับสลากเป็น
มาดูกันต่อครับ สิบเท่ากันครับมาดูพี่เตยจะเสิร์ฟครับ เตยจะเสิร์ฟโอ้โหวัดหัวเน็ตไม่ข้ามอีกแล้วนะครับ
ทีมงานเขาขายบักม่วงผลไม้ลูกซุ้งลูกชิ้นมีวาโทเอิญเขามาขายไหมครับ
โอ้ยจะก็
จะไปละดิ
ประกาศประกาศเด้อพยาบาลบอกพ่อค้าแม่ค้ามาพี่นะเด้อผู้ใดมีแนวอยู่เด้อกินเอามาพี่สิเหมา มันเฮาตะล่างเฮาไปไงเฮาไปสนามคนทั้งหมดเลยครับระบบจะอยู่ที่สนาม
อ่านะครับเปลี่ยนแดนแล้วนะครับสิบเอ็ดต่อ สิบนะครับ
แต่ว่าที่นี่เป็น แค่สนามพักรอบแรกให้รุ่นอาวุโสที่จริงเราจะไปจบที่สนามดอนปูตานะครับดอนจับปูกอลำผือทั้งทุกรุ่นนะครับ
นี่นะครับก้อง บุรีรัมย์นะครับ ก้อง บุรีรัมย์
แต่ว่าทางนั้นมันอุปสรรคมันเกิดเยอะนะครับ
นักตะกร้อเงินล้านนะครับ ก้อง บุรีรัมย์เนี่ย
ปัญหาก็มีเล็กน้อยก็เลย
มาชมกันต่อครับ สิบเอ็ดต่อสิบครับ
เอาละครับมาครึ่งทาง
อือหือเสิร์ฟไปอย่างนี้เจ้าแบงค์ลากเล่นเองลูกนี้เรียบร้อยหรือเปล่า
ผูกล้อง เจ้าแบงค์ลากชงเองกินเองแล้วก็เจียว
อือหือเรียบร้อยครับ ลากเล่นเองเลยนะครับเจ้าแบงค์สุรินทร์นะครับ
หมายเลขหกครับ
สวัสดีคุณพ่อทองมากนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะครับ
เจ้าเจ
อืมมันหย่อนแสงคอยเหลียวไม่ค่อยเห็น
เกี่ยวลูกนี้ก็
ครับผมเดินเลยครับไม่เป็นไรครับ
เกือบดีครับ
สิบเอ็ดเท่ากันครับโอ้โหเสิร์ฟมาหนึ่งอาจจะเจ
อยู่ที่จังหวะแล้วก็
ยกซ้าย เรียบร้อยหรือเปล่าเอาโดนเกี่ยวนะครับ
ยังอยู่ครับนี่เอาละครับลูกนี้
เจ้าแบงค์เล่นเองลูกนี้กระทืบมาโอ้โห
แล้วก็ยังกู้สถานการณ์กลับมาได้โอ้
เอ
ย ก้องบุรีรัมย์ครับเจ้าเกหมายเลขหกเล่น
ยังแก้ไขได้ดีนะครับสำหรับก้องบุรีรัมย์นะครับ
สับวันแก้ไขลูกนี้นะครับลูกกำลังที่จะพลาดนะครับ
เอ
แก้สถานการณ์แล้วก็สร้างเกมกลับมาปิดสกอร์ อุณหภูมิสกอร์แต้มนี่ขยับขึ้นไปทีเดียว
ถือว่าสุดยอดนะครับ
นะครับ
สิบสองต่อสิบเอ็ดนะครับ มาดูก้องบุรีรัมย์นะครับโอ้โหตัดยอดไปเอายังได้นะครับลูกนี้แบงค์สุรินทร์
ดูยังไม่ออกครับเพราะว่ามัน โอ้ยแล้วก็
โอ้โหเรียบร้อยนะครับ
เกินคำบรรยาย
ตะกร้อลูกเดียววันนี้เตะทั้งวันนะครับ <laughs> น่วมนะครับตะกร้อลูกเตะแรงมีคนเตะแรงนะครับวันนี้ มาดูกันต่อครับ สิบสองเท่ากันครับ
แต้มเท่าครับสิบสองเท่า
โอ้โหเสิร์ฟตัดเข้าช่องกลางมากล้องบุรีรัมย์เปิดนะครับเจ้าเจยกเข้าไปอย่างนี้
ผู้กองเปิดมาแล้วก็ชงไปลูกนี้
โอ้โหเรียบร้อยนะครับ
พื้นที่หากินนะครับผู้ ก้องบุรีรัมย์วันนี้เสียทีแต่ ป๋านกไม่มานะครับ
ก็ถือว่าเล่นดีนะครับเก่งสุรินทร์สวัสดี
จบในรายการนะครับเราจะมีตะกร้อเหลี่ยมกินราคาแล้วก็ปิดราคา
รู้จักหมอปลาไหมครับ หมอปลาไปเตะให้ผมครั้งเดียวนะครับโอ้โห แต่แกติดแข่งอยู่ที่หนึ่งนะครับก็เลย
แลกเปลี่ยนนะครับ มีรางวัลพิเศษนะครับจาก
ผมก็เลยให้เขาชนะบายเข้ามาเลยนะครับ อือหือเมื่อเช้านี่มันเตะคนอยู่คนละที่นะห่างกันสามกิโลนะครับ
ปาตอกปาตอกมีนักกีฬาบ่มีไก่ไหมบ่
เก่งสุรินทร์นะครับ เปลี่ยนสนาม
ไก่ไหม
ดีครับเปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนสนามแล้วครับมาอยู่จุดรวมจุดเดียวเลยนะครับ สนามเมื่อเช้านี้ก็
อันนี้ขอบคุณทีมงานดับจ้ะนะครับ
ค่อนข้างจะเล่นยากนะก้องบุรีรัมย์โอ้โห
วันนี้สุดยอดจริงๆนะครับ โอ้ยแต่ว่า นี่
มาชมกันครับ เปลี่ยนสนามแล้วนะครับมาอยู่ที่ สิบสี่ต่อสิบสามครับมาอยู่ในอำเภอเมืองสวงนะครับวันนี้ อือหือ ยังไงลูกนี้โอ้โหแบงค์สุรินทร์ เตะผังๆนะครับลูกนี้ผังมากเลยนะครับ
ครับแปดหนึ่งเก้าหนึ่งสิบหนึ่งเมื่อสักครู่นะครับ พลิกล็อกท่านต่อนี่หงายเป็นตามๆกันเลยนะครับ ลูกหวายครับลูกกลมๆสิบสองรูอะไรมันก็เกิดได้วันนี้ขอบคุณท่าน ผู้ช่วย จันทการอุทุมพรนะครับ
สิบสี่เท่ากันครับโอ้โห
อันนี้ทำเนียบ
คู่นี้นี่สูสีตั้งแต่ต้นยกนะครับ
ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเมืองสวง
ต้นเกมมาเลยนะครับ โอ้โหยกขึ้นอย่างนี้ก้องบุรีรัมย์โอ้โหเรียบร้อยนะครับ
ใส่ผ่านลูกนี้ ครูกล้อง
ไม่ต้องเกี่ยวกันแล้วครับ
หัวใจมีแต่ตะกร้อ
ภาพเสียงชัดเจนดีไหมครับคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ถ้าภาพเสียงชัดเจนนะครับหัวใจรัวๆมาเลยนะครับ
เข้าคู่กับ หกครับหน้าขวาครับ เจ้าเจมาคุม
สิบห้าต่อสิบสี่ครับมาดูก้องบุรีรัมย์เสิร์ฟครับ
สูสีเหลือเกิน
อืมตัดขวาไปหนึ่ง พีเตอร์ยกอย่างนี้
เตยสูงใส่ผ่านมาลูกนี้
แบงค์สุรินทร์โอ้โหเรียบร้อยนะครับ
ดีทุกอย่างครับ อยู่ที่จังหวะ
แม่ถือว่าทำได้ดีนะครับ สนามอีกข้างๆนึงเป็นเจ้าฟุกนะครับเจ้าฟุกละเอียดนะครับกำลังใส่กับเจ้านิวราชภัฏละเอียดนะครับ สิบห้าเท่ากันครับ อืมเสิร์ฟตัดเข้าช่องกลางมาเปิดยกขึ้นอย่างนี้ เรียบร้อยนะครับแม่ แบงค์สุรินทร์ทำดีมากนะครับ
จบเกมนี้เปลี่ยนเน็ตให้ได้ผู้ใดก็ได้
<laughs> จบเซตนี้เปลี่ยนเน็ตเลยใช่ไหม ต้องเปลี่ยนตาข่ายใหม่นะครับ สิบหกต่อสิบห้านะครับกองทีมก้องบุรีรัมย์นะครับ ทีมป๋าโดมนะครับเป็นฝ่ายนำอยู่หนึ่งแต้มนะครับ ยังไงลูกนี้แบงค์สุรินทร์โอ้โห
แบงค์ลูกนี้ ยังรักษาความขลังความมาตรฐานได้
ยังทำได้ดีนะครับ แบงค์สุรินทร์นะครับ ยังล็อกได้นะครับ โชคดีแม่แบบขอเวลานอกนะครับ
อุณหภูมิกำลังที่จะเข้าสู่โฟกัสที่กำลังจะเข้าสู่พื้นที่อันตรายในโค้งสุดท้ายนะครับในเกม
ฝั่งนั้นนะเป็นโชคดีแม่แบบนะครับฝั่งนี้นะครับเป็นทีมป๋าโดมนะครับ
จบ
เป็นก้องบุรีรัมย์นะครับ
คู่นี้นะครับรุ่นโอเพ่นจับสลากนะครับ จะมีนักกีฬา
ก็กำลังพักยกอยู่นะครับ
เข้าสู่ในรอบสองรอบ quarter final ครับก่อนรองชนะเลิศแล้วก็จะเข้าสู่ รอบก่อนรองรอบรองชนะเลิศนะครับ เข้าสู่รอบรองชนะเลิศเลยนะครับคู่นี้ แต่ว่าจะเป็นการแบ่งสายแบบ ไม่เป็นการได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ
สิบหกเท่า โอ้โหเสิร์ฟมาหนึ่งยกอย่างนี้ก้องบุรีรัมย์โอ้โห ยังถือว่าตามได้ดีนะครับ อาดม ไอ้ไอ้โทรศัพท์ใส่ผมหน่อย บอลู
เอาเลยแต่ว่าครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตผมจะตัดงาต้นขามได้บ่ครับ ตัดได้บ่ครับ
ตัดตัดออกตัดมุ้งออกไป
แม่นครับแม่น มันยื่นไป
ทางไหนทางไหน
นี่ถ้ามันยื่นไปจริงๆนะครับ มันยื่นไป
ตัดทางออกพื้นใด
ตัดตัดไปปลายนะครับ
ทางไหนก็เอาเอาได้ครับได้ได้ตัดตัดตัดมาอะไร
บ่ได้ตัดตัดไปปลายมันนะครับ
ตัดทางกันออกได้โอ้ทางกันผมถ้าคุณบอกถ้าคุณบอก ทางนี้ว่องตัดออก
ส่วนนี้ครับที่ตัดทางคุณนะครับ
ถ้าคุณได้เรื่องได้เรื่อง
ยกขึ้นอย่างนี้ก้องบุรีรัมย์โอ้โห
โอ้โห
เตะแห้งครับ โอ้โห เสิร์ฟตัดเข้าช่องกลางไปยังไงพี่เต้ยโรยสวยมาจากแบงค์สุรินทร์โอ้โห เตะพังๆนะครับไม่ต้องเกี่ยวกันนะครับแบบนี้
โห
เตะพังๆนะครับ
โอเคสูสีครับอยู่ที่จังหวะ โอ้สุดท้ายในรอบสอง
มาดูกันต่อครับ สิบแปดเท่ากันครับมาดูพี่เต้ยจะเสิร์ฟยังไงนะครับ อือหือตัดเข้าช่องกลางมากองบุรีรัมย์โอ้โหเจ้าเจยกสวยอย่างนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยนะครับ
ปาตอกกบผู้ให้น้องเขาได้มีเหลี่ยมแหลกเปลี่ยนได้เด้อปาตอกเด้อนิดๆหน่อยมือลอยสองลอยมาไปนะครับ อ่าเป็นการพัฒนาเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับให้นักกีฬาได้ขยับได้ ได้ร่วม นะครับไม่ต้อง
สิบเก้าต่อสิบแปดนะครับ
สองร้อยสามร้อยถึงสองพันสามพันถึงหมื่นปุ่นละถึงอย่างกันแล้วแต่
อือหือกองบุรีรัมย์เสิร์ฟไปหนึ่งโอ้โหพีเตอร์ยกสวยๆอย่างนี้โอ้โหเรียบร้อยนะครับ ไม่พลาดแน่นอนนะครับ
ยังดูไม่ออกครับคู่นี้
ตอนนี้สกอร์อยู่ที่สิบเก้าเท่ากันนะครับ
เอาตั้งงานสูงมาดูเอาตั้งงานสูง เอาเก้าอี้แล้วเนี่ยตั้งงานสูง
อือหือเสิร์ฟมาหนึ่ง
ก็เอาเก้าอี้มาทำเก้าอี้หลายๆอยู่
ยกขึ้นอย่างนี้ก้องบุรีรัมย์โอ้โหไม่พลาดนะครับ โอ้ตัวเตะ
มันเป็นอะไรที่เกินคำบรรยายครับผู้ที่สูสี
ร้อยนะครับ ร้อยมากนะครับตัวเตะขึ้นเตะดีมาก นะครับ จะเกมหรือไม่เกมนะครับ
พอนะครับ
ขึ้นแท่นแล้วนะครับ ยี่สิบต่อสิบเก้าครับ ก้องบุรีรัมย์เซิร์ฟโยงหลังไปเอาเบาๆนิ่มๆเอาพี่เต้ยสะดุดนิดหน่อยแต่ยังกลับมาได้นะครับโอ้โห
โอ้โห
คู่นี้แต้มสูสีกันมาตั้งแต่
เข้าสู่พื้นที่ โฟกัสพื้นที่ดีกา
แรกๆนะครับ
ต้องว่ากันถึงดีกา เดี๋ยวคู่นะครับไม่เกินยี่สิบห้าแต้ม
เดี๋ยวคู่ไม่เกินยี่สิบห้าแต้มนะครับคู่นี้นะครับ
เตยแบงค์ สีเสื้อของทีม
ยี่สิบเท่ากันครับมาดูพี่เตยจะเสิร์ฟนะครับ อือหือตัดขวามาหนึ่งเอาจะเจเปิด
โชคดีไหมแบบแล้วก็ลูกนั้
ยกขึ้นอย่างนี้ส นๆโอ้โหก้องบุรีรัมย์เตะหายนะครับ
ี้ ไม่พลาดครับ น้ำกับพวกขนมาน้ำเท่าหันเท่าก็ได้
สกอร์นะครับทีมป๋าโดมนะครับขึ้นนำอยู่เป็นยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบนะครับ นะครับแพ้ก็คือตกรอบนะครับตกรอบกลับบ้านนะชนะเข้ารอบหกทีมนะครับ
เก๋กล้องนะครับ สีเสื้อนิกเนมชื่อป๋าโดมนะครับ โชคดีแม้แบบนี้ จะเตยคู่กับแบงค์สุรินทร์ สีเหลืองเหมือนกันทั้งสองทีมครับ
ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบนะครับ อือหือเสิร์ฟตัดไปทางเจ้าแบงค์สุรินทร์ ยกไกลไปหน่อยโอ้โหแต่ก็ยังแก้ไขได้นะ
โอ้โห เอาคู่นั่นคือสูเสียแต่ เก่งมากเก่งน้อยไม่ ว่ากันครับที่สำคัญ ต้องใจเกินร้อยนะครับ ตะกร้อเมืองสวงครับ น่าจะประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับไวๆนี้นะรายการใหญ่ที่ตลาดสดเทศบาล กำลังฟอร์ม
ยี่สิบเอ็ดเท่ากันครับมาดูแบงค์สุรินทร์เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ เป็นแต้มฟรีเลยนะครับของทีมป๋าโดมนะครับ อ่าลูกนี้นะครับก้องบุรีรัมย์จะเสิร์ฟปิดช็อตได้หรือเปล่านะครับ แต้มเดียวเกมนะครับ ยี่สิบสองต่อยี่สิบเอ็ดนะครับแต้มเดียวจะเกมหรือเปล่านะครับมาดูกัน ครับโอ้โห กาเสิร์ฟหยอดไม่ข้ามนะครับ จบที่ยี่สิบห้าแต้มแน่นอนครับสำหรับคู่นี้นะครับ
ผู้ขี้สูสีนะครับมันบีบหัวใจกองเชียร์ แล้วก็ พิกัด ป่ากวยเก่งนี่มัน ผู้ตัดสินนี่ อึดอัดทำใจลำบากเหลือเกิน
ยี่สิบสองเท่ากันครับ อืมเสิร์ฟตัดมาหนึ่งจะเจเปิด ยกขึ้นอย่างนี้โอ้โหกองบุรีรัมย์เตะหายครับ นี่ใส่เต็มข้อรอดเต็มเหนียวเลยนะครับ ไม่ยั้งเลย
ใส่พานเกือบจะล้นนะครับแต่ว่า
ไม่ยั้งเลยนะครับก้องบุรีรัมย์ นนนนเบื้องท่านนั้นมีปลั๊กไฟบอกทางไหนอัน ยังยังนั่นไหมปลั๊กปลั๊กนี่บอก สายไปถึงบ่ โอ้โห
โอ้โห พอยเล็กมาไปเอาเสียมมาขุดเอา จบแบงค์สุรินทร์ คู่หูสายเดิมพันวันนี้ เจ้าต้อมไม่มามา วันนี้เตยแบงค์
อือหือจะแบงค์เสิร์ฟไม่ข้ามอีกแล้วนะครับ
โอ้ เกมเสิร์ฟนี่มัน รู้สึกว่าจะสะดุดสะดุดไปนะครับ โชคดีไหมแบบ
จบที่ยี่สิบห้าแต้มแน่นอนครับสำหรับคู่นี้ครับ ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบสามครับ ก้อง บุรีรัมย์เสิร์ฟโอ้โหตัดสายไปทางเจ้าแบงค์เปิดหนึ่ง ยกขึ้นอย่างนี้ โอ้โหเรียบร้อยนะครับ
ไม่พลาดครับ
เกมที่จบที่ยี่สิบห้าแต้มแน่นอนครับสำหรับสองคู่นี้นะครับ
เส้นยาแดงผ่าแปดครับถอยหลังไปไม่ได้อีกแล้วสำหรับคู่นี้ครับ
ล็อกกันยาวซะเหลือเกินนะครับ
แต้มนี้ ทีมไหนเป็นผู้
เดี๋ยวคู่ต่อไปนะครับเดี๋ยวจะกลับมาไลฟ์สดให้ได้ชมนะครับ
คว้ามา จะเป็นผู้ไปต่อ นะครับ
ในรุ่น สี่สิบอัพนะครับ
โชคดีไม้แบบ เป็นฝ่ายส่ง เกมลุก ป๋าโดม
ยี่สิบสี่เท่ากันครับ พีเตอร์เสิร์ฟแต่เขาจ้องกลางมาโอ้โห
โอ้โห
เรียบร้อยเลยนะครับโอ้โห
ล็อกถล่มอีกเป็นคู่ที่สองครับ
หลุดจนได้นะครับ
ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยครับเมื่อสักครู่ทีมตำรวจ
เอตามมาตลอดนะครับพลิกเอาชนะด้วยลูกเสิร์ฟลูกสุดท้ายนะครับโอ้โห
เห็นมาแล้วครับ เจ้าฟอร์ดเจ้าเลน จังหวะเดียวกันครับ
ถือว่าสุดยอดนะครับ
โอ้โห
นะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับและอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะกลับมาถ่ายทอดสดให้ได้ชมอีกครั้งนะครับกดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นที่
จังหวะเดียวกัน นะไม่น่าเชื่อเจ้าเต้ยเจ้าแบงค์ ในที่ในชื่อทีม
Facebook ของท่านเองนะครับ
โชคดีไม้แบบครับ
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับ
หักปากกาเซียน ราคา